สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight นะครับ พักรองเท้าวิ่งว่างมารองเท้า sneaker บ้างครับ Water The Plant ครับ เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่กำลังดาวรุ่งมากๆ ในกลุ่มของรองเท้าที่เขาเรียกว่า bootleg bootleg เนี่ยมันก็จะมีการแบบตีกันอยู่ว่า แท้ไหมไม่แท้เทาดำขาว ไปฟัง Sneaker On Sight Podcast ผมลิงก์ไว้ให้ข้างบน ไปฟังกันอิ่มๆเลยครับตอนนั้น เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่ามันเป็นยังไงมันโอเคไหม เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมาตั้งแต่ผมเห็นเขาเปิดตัวเลยเพราะว่ามันแบบมันไหลเข้ามาใน feed Instagram อะปี 2 ปีที่แล้วอะผมไปเห็นเขาตั้งบูธที่งาน Culture Cartel ที่สิงคโปร์แล้วมันมีตัว drop นั้นที่เป็นสีที่เรียกว่าสีมอคค่าตั้ง sample อยู่แล้วผมพยายามจะซื้อ sample จากเขาตรงนั้นแต่ว่าเขาให้ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นแบรนด์จากประเทศมาเลเซียจริงๆ มาเลก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ streetwear แฟชั่นมันโตอยู่เยอะเหมือนกันนะ ผมว่าคนทำแบรนด์ในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะผลักดันตัวเองอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เรามาดูครับว่ารองเท้าจริงๆเป็นยังไงผมได้มาทั้งหมด 4 สีครับ แต่ละสีมี detail ค่อนข้างไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูนะครับเอาทีละสีนะปึ๊บ เอากล่องก่อนเลยครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบ ดอกไม้อะไรเงี้ย แล้วก็ detail มันก็เนี่ย Water the Plant ผมว่าโดยรวมมันก็น่ารักเขาทำน่ารักดี อันนี้เป็นกล่องของรุ่นรุ่นหนึ่งครับ เปิดมา มีถุงถุงในถุง ซึ่งมันเป็น detail ที่เราถ้าเราเจอแบบนี้เราก็จะค่อนข้างชอบมันเนาะ เพราะเราจะรู้สึกว่ามันแบบมันมีความแบบละเอียดในการแพ็ค มันดูพรีเมียมว่างั้นแหละ ขึ้นมาอีกหน่อย ผมได้มาเป็นไซส์9 US ครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 5,990 บาท อันนี้น่าจะสีใหม่ล่าสุดเลยครับ ชื่อว่าสี Mono ต้องเล่าก่อนว่ามันจะมีรองเท้าอย่าง Nike Dunk ใช่ไหม ที่เราดูเราก็รู้เลยว่าแบบมันคือเอา silhouette มาจาก Nike Dunk นี่แหละ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ bootleg ก็คือมันก็จะมีคำจำกัดความอยู่แหละ ที่คนรับได้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมก็โอเคนะ ไม่ใช่โอเค ผมชอบเลยแหละ ไม่งั้นผมไม่ไปขอเขาซื้อหรอก แต่ว่าหลักๆเขาก็จะแก้ detail แต่ว่าความสนุกของพวก bootleg เนี่ยครับมันคือการแก้ detail ที่มันล้อกับดีไซน์เดิมเนี่ยแล้วเขาจะแก้อะไรตรงไหนบ้าง แล้วมันให้ความรู้สึกว่าเขาพยายามจะพูดว่าอะไรอะไรเงี้ย ถ้ามันคล้องจองกันแล้วมันสนุกมันก็โอเค ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้นครับอ่ะ ให้ดูนี้ก่อนว่าปุ๊บอันดับแรกมันจะมีป้ายเหลืองๆอันนี้มาอยู่ เขียนว่า Water the Plant ผมอะค่อนข้างชอบ branding ของเขาด้วยความรู้สึกอย่างหนึ่งครับ คือมันน่ารัก มันจะไม่ได้แบบโอ้เท่กูเท่เว้ย กูเท่กว่าทุกคนเนอะปะคือหลาย ๆ รุ่นของ Water the Plant เขาเอาสีมาจาก Travis Scott อะครับ แล้ว Travis เนี่ยก็จะแบบเท่แก๊งอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อินกับ mood นั้น แต่ผมอินกับ mood นี้ที่มันดูแบบเออ น่ารักดี สีเหลืองก่อน ผมว่าสีเหลืองนี่เป็นสี key ของแบรนด์นี้เลยนะครับ Water the Plant ข้างหลังก็เป็นมีดอกไม้มี เครื่องหมายแฮชแท็กอะไรไป ให้ดูโลโก้ก่อนครับ โลโก้ตรงป้ายตรงนี้ WTP Water the Plant มันเป็นงานปักเลยครับ งานทอเหมือนแบบเขาเลือกได้ให้มันพอดีกับสีเลยไม่ใช่การปักทับลงไป ก็ค่อนข้างละเอียดดีนะครับ แล้วก็ฟอนต์แบบนี้ฟอนต์ที่เป็น serif เนี้ยถ้าเกิดว่าเครื่องปักไม่ละเอียดก็จะไม่สวยเพราะมันจะแตกๆ แต่อันนี้สวยครับ สวยเลย ข้างในก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันก็จะมี detail เล็กๆนี่ครับ มันจะมีป้ายอยู่ข้างใน กล้องมันอาจจะดูยากนิดนึงครับ แต่มันก็จะเขียนไซส์เขียนอะไรไป ไม่ได้มี detail อะไรเยอะ แล้วก็ข้างใน insole มันก็จะเขียนว่า water เข้าไปข้างในก็จะเป็น water the plant ตามนี้ไป คู่นี้นะครับ สัมผัสแรกดีดีเลย วัสดุความรู้สึกของการผลิตสีหรือการใช้วัสดุในแต่ละจุดเนี่ยดีครับ ดีเลย ในราคา 5,990 จริง ๆ แล้วเนี่ยมันราคาเกือบจะ 2 เท่าของ Nike Dunk ถูกปะแต่ผมบอกเลยว่า <laughs> ใครซื้อ Nike Dunk จะรู้ว่าอย่าเอาคุณภาพของ Nike Dunk เนี่ยมาเทียบมาเป็นบัญญัติไตรยางศ์ของอะไรเลยครับ มันทั้งไม่แน่นอน แล้วก็แบบบางทีมันก็แบบดีเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวไม่ดีทั้งที่ราคาเท่าๆกันอย่ามาใช้ครับ เอาแค่ความรู้สึกของคุณภาพนี้ดีไซน์นี้และได้ราคา 5,990 บาท ผมก็รู้สึกว่าก็โอเค อาจจะรู้สึกว่ามันต่ำกว่านี้ได้นิดนึง แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าของแบบนี้มันก็เป็นของทางเลือกเขาจะเพิ่มให้เรานิดนึง แต่เขาให้ดีไซน์ที่เราชอบ แล้วก็งานผลิตโอเค คุณภาพรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยดีกว่าเดินเข้าช็อป Nike แล้วไปจับ Nike Dunk ตัวที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ไม่ชอบวัสดุเลยอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าโอเค วัสดุอันนี้เป็นหนัง ผมว่ามันเป็นหนัง มันไม่เชิงหนังกลับซะทีเดียวมันคล้ายๆพวกผ้า felt อะครับผ้าสักหลาดมันไม่ได้เป็นหนังขนาดนั้นนะ มันจะนุ่มๆกว่าหน่อย สีเสมอกันดีครับ สีดำสนิทสวยดี ไอ้ตรงที่ดีมากๆเลยเนี่ยคือวัสดุสีขาวอันเนี้ยมันเป็นหนังแบบผมให้ดูว่ากดปุ๊บมันจะมีรอย grain หนังนิดๆให้เห็นเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่ามันดีเท่าแบบพวก Nike Premium ที่เขาตั้งใจทำพรีเมียมนะแต่อย่างน้อยก็ถือว่ามีคุณภาพในแบบกลางๆที่น่าพอใจเลยครับที่ได้คะแนนที่ดีเลย อันนี้ก็คล้ายๆกันครับรู้สึกไม่ได้พลาสติกมาก มันยังมีความละมุนอยู่ของความละเอียดของหนังอันนี้นะรวมถึงลิ้นครับอันนี้ก็เป็น detail หนึ่งที่ผมชอบเวลาผมเห็นลิ้นที่มันทำมาด้วยใช้วัสดุหนังเนี่ยหรือวัสดุดีๆพรีเมียมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราอิ่มใจกับการที่เราได้ สมมติว่าวัสดุทั้งหมดดีแล้ว อันนี้คือ detail ที่คนเดินผ่านเราจะเห็นใช่ปะแต่พอมันเป็นของเราเองอะแล้วเราได้เห็นมันใกล้กว่านั้นนะแล้วเราเห็นว่าลิ้นมันดีเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มดี ไอชั้นบุก็มีประมาณนึงครับไม่ได้มีเยอะ ซึ่งจะคล้ายกับ Nike Dunk นั่นแหละที่เขาจะไม่ได้บุหนามากให้มันเข้าข้อเท้า ข้างหลังมีปักนี้ว่า Water the Plant งานปักโอเคเลยงานปักโอเคเลย คือผมว่าเพราะมันเป็นลายมืออย่างนี้ด้วยที่มันไม่ได้แบบเรียบร้อยอยู่แล้วอะมันก็ค่อนข้าง match กับการผลิตประมาณนี้ งานประกอบงานเย็บเนี่ยค่อนข้าง ผมว่าเขาคุมดีนะ ให้ดูอีกข้างหนึ่งก็ได้ มันอาจจะด้วยความที่มันเป็นแบรนด์เล็กอะครับ แล้ว batch ของการผลิตจำนวนหนึ่งอะมันไม่ได้เยอะขั้นว่าล้นขนาดแบบ Nike หรือแบบแบรนด์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย ผมว่าเขาก็ควบคุม QC ได้ดีประมาณหนึ่งเลย นี่ตอนนี้ยังไม่เห็นรอยกาวเลยครับ หายากมากนะ Nike Dunk ที่ไม่เห็นรอยกาว ขนาดรุ่นพรีเมียมยังเห็นเลยครับ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นแบบมันเป็น QC แหละ มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าเจ็บปวดอะไรมาก แต่ว่างานเย็บถือว่าดี พื้นเนี่ยเขาใช้เป็นสีแบบสีครีมๆหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ นี่ครับไฮไลท์มันจะอยู่ที่ตรงนี้ พื้นยางเนี่ยเขาแกะลายใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยมันยังเป็นลายที่เป็น pattern เดียวกับ Nike Dunk อยู่เลยแต่ว่าเขาแกะลายนี้ ซึ่งอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็คือถ้า pattern มันเดียวกันเนี่ยมันจะโดนฟ้องง่าย <laughs> ถ้าเขาใช้ pattern พื้นเดิมเลยแต่อ่ะเขาแกะลายมา ซึ่งลายก็แกะมาค่อนข้างน่ารัก มันก็น่ารักตาม identity ของเขาเนาะมันก็จะเป็นแบบดอกไม้เมฆท้องฟ้า WTP Water the Plant เนี่ยดีครับคือผมว่าอันนี้มันต้องลงทุนเยอะกว่า เพราะว่าพอเขาทำพื้นใหม่เนาะแต่ก็ทำได้ดี แต่ว่าจะนิดนึงครับ ตรงที่ว่าผมว่าลายแกะเนี่ยมันมีมิติที่แบนก็คือมันไม่ใช่การแบบทำให้ขอบเนี่ยมันโค้ง ยกตัวอย่างนี่ครับอ่ะผมให้ดู Nike Dunk ครับ Nike Dunk เราจะเห็นว่าขอบบางอันมันคมมันโค้งมันมีมิติของมันมากกว่า แต่อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนเอามีดแกะเฉยๆเลย ไม่ได้เอาสว่านขัดคือเอามีดแกะตรงๆเนี้ยแต่ก็มันก็เป็นดีไซน์ครับไม่ได้รู้สึกว่ามันติดใจอะไรตรงไหนนี่คือ Water the Plant สี Mono ครับ ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งที่หลายคนเขาพูดกัน ก็คือมันใส่สบายกว่า Nike Dunk ปกติมากๆ เพราะว่า insole มันเทพกว่า ผมได้มันนานมากๆตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดสักอันเลยครับ เดี๋ยวแกะดู insole เลย โอ้ insole หนามากๆเลยครับ มันก็ดูเป็นโฟม insole ทั่วไปนี่แหละ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้พิเศษอะไร แต่ว่าพอมันทำมันหนามากไอ้ปลายเท้าเนี่ย ปลายเท้าว่าหนาแล้วนะครับ ข้างหลังนี่หนากว่าเดิมอีก ด้วยความหนาเนี่ยผมว่ามันน่าจะสบาย สมมติผมเอาอันนี้มาเทียบ Nike Dunk ตัวนี้ครับ เบคอน ซึ่งอันนี้ถือว่าคุณภาพพรีเมียมแล้วนะ insole ถอดไม่ได้ครับ Ugly Duckling Biotech ผมให้ดู อันนี้มันเป็นแบบมันเป็น Nike Dunk drop แรกๆเลยนะครับของการกลับมาของมันเนี่ย แล้วก็ drop ช่วงนี้คุณภาพจะดีกว่าช่วงหลังๆ ให้ดูครับ โอ้โห คนละโลกอะ่ะ คือโฟม Nike เนี่ยเขามี carve อยู่อย่างนี้ด้วย มีลาย แต่ว่าโฟม Nike มันไม่หนาเท่าครับ มันจะแน่นๆกว่า ดูอย่างนี้อาจจะดูคล้ายๆกัน แต่ว่าผมบอกเลยว่าพอจับจริงๆอ่ะ Water the Plant เนี่ยโฟมนุ่มกว่าเยอะ เยอะแบบเป็นเท่าตัวเลยครับ จริงๆ คือโฟมแบบนี้มันอาจจะมีการยุบตัวนะ แต่อย่างน้อยแบบแค่เขาให้มาเยอะอะผมว่าก็ดีมากแล้ว อย่างน้อยดีกว่านี้ โอ้เพิ่งเห็น detail นี้ครับ พอเราถอดไอ้นี่ออกมาใช่ปะ insole นี้ออกมา เราจะเห็นอันนี้ มันเป็นลายดอกไม้อยู่ข้างในไอ้นี้เขาก็พิมพ์เนาะเขาก็อุตส่าห์เสียค่าพิมพ์ลายหมึกเข้าไปเนาะเยี่ยมครับ คือ detail แบบนี้มันเป็น detail ที่มันจะสามารถชนะใจไม่ใช่ชนะแบรนด์อื่นนะชนะใจคนซื้อได้ว่าเราอุตส่าห์แบบเลือกแบรนด์ทางเลือกนะแล้วเราขอคุณภาพที่ดี แล้วก็จ่ายแพงกว่าประมาณนึงจริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมว่าราคานี้มันไม่ได้แบบไม่ได้แพงสูงขนาดนั้น แล้วพอเจอ detail แบบนี้ที่มันเหมือนแบบโอ้มีแค่คนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะได้เห็นมันเนี่ย ผมว่าอันนี้มันช่วย win over คนซื้อจริงๆนะนี่ครับอันนี้สี Mono ครับอ๋อเชือกอันนี้ก็เป็นเชือกแบบเชือกละเอียดละเอียดเหมือนไม่คล้ายๆเชือกแว็กซ์แต่ไม่ได้ลงแว็กครับเหมือนแบบกำมะหยี่นิดๆอะไรเงี้ยดีนะอันนี้คือสีแรกครับ Mono ครับ ผมให้ผ่านนะคู่ถัดไปครับ อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ว่าสีไหน โอเค อันนี้คืออันตัวพิเศษของเขาเลยอะกล่องเหมือนกันนะครับ กล่องเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย pattern เดียวกันเลย นี่ครับ Water The Plant ครับ มีชื่อสีว่า Bao BAO เบาที่แปลว่าซาลาเปาอะครับ เปาผมเรียกเปาแล้วกันนะ ซึ่งอันเนี้ยหลายคนจะรู้สึกว่ามันคุ้นๆว่าเขาไปดึง inspiration มาจาก Nike Dunk Mummy ซึ่งหลายๆคนให้รุ่นนั้นเนี่ยเป็น Sneaker of the Year ด้วยในปีที่มันออกนะ สิ่งที่เขาไปดึงมาเนี่ยคือ detail การออกแบบครับ มันจะเป็นขอบขอบลุยๆแบบเนี้ยแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบเอามาตีความใหม่นิดนึงอะคือแบรนด์เนี้ยเขาจะชอบเอาชื่อเนี่ยให้เป็นคอนเซปต์ทั้งหมดของมันไปเลย ซึ่งผมว่าก็ make sense นะ เพราะว่า bootleg อะเนาะมันต้องขาย story อยู่แล้ว ขาย detail ขายการพลิกแพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นอันนี้ไปเลย เบาซาลาเปาเนี่ยมันก็เหมือนแบบ คือผมว่ามันทำให้รู้สึกว่า มันไม่รู้สึกเหมือนซาลาเปา มันรู้สึกเหมือนหมั่นโถมากกว่า กระดาษที่แปะข้างล่างมันจะแบบมีลุยๆบ้าง พอเห็น key visual ของเขาเห็นสื่อที่เขาทำอ่ะก็ buy in ครับ มันรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนั้นแหละ เออโอเค คอยตามได้ ซึ่งผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของแบรนด์นี้นะ เขามักจะทำกราฟิกหรือทำอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจคอนเซปต์ของแต่ละสี แล้วแต่ละสีมันไม่ใช่การ drop สีใหม่เฉยๆว่าสีแดงสีน้ำเงินสีใหม่ มันจะมีแบบเรื่องราวของมันเอง เชือกอันนี้ครับ เชือกอันนี้ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ จริงๆ หนากว่าหน่อย แต่ว่าวัสดุก็ละมุนดี ตัววัสดุหลักเนี่ยมันเป็นผ้า canvas ครับ เป็น canvas เหมือนกระเป๋า canvas เลยอะมันถุงผ้า แต่เป็น canvas เกรดละเอียดก็คือไม่สากมือนะ ตรงลายดอกไม้ตรงนี้ มันจะเป็นหนังกลับครับ แล้วก็มีปักแบบ ดอกไม้ตรงนี้เหมือนเดิม ข้างหลัง Water The Plant สีแดง อันนี้ผมชอบ ถ้าเกิดว่าไอตัว Dunk Mummy นะครับ ข้างใต้มันจะเป็นพื้นใสที่เรืองแสงเป็นสีเขียวแบบนี้ เขาไม่ได้ใช้อันนั้น เขาใช้สีแบบสีอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่แบบซิ่งอะซิ่งด้วยคอนเซ็ปต์มากๆ ดูๆแล้วผมว่ามันน่าเอาไปจับไปทำแบบ custom อะไรสักอย่าง ไปกรีดไปปะไปอะไร ผมว่าถ้ามีแบบ pin ปะอยู่ตรงเนี้ยจะน่ารักน่ารักกว่าเดิมมากเลย คู่นี้ดูเป็นตัวพิเศษก็จริงเขาเล่นกับวัสดุ แต่ราคายังเท่าเดิมอยู่ อันนี้คือตัวเป่าไม่รู้ยังมีขายป่ะนะไปดูเอาเอง อันที่ 3 ครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นหนึ่งในสีที่สวย ผมว่าสวยกว่าต้นฉบับ ผมอาจจะอคติกับต้นฉบับนะ แต่ว่าเดี๋ยวว่ากัน โอ้ อันนี้สวยเลย อันนี้ชอบแบบอยากใส่ อันนี้คือสีที่เรียกว่า White Truffle ครับ เพราะว่าเขามีสี Truffle ออกมาอยู่แล้วตอนแรกเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็นสีที่เป็นภาคต่อของAir Jordan 1 Travis Scott มันจะเป็นคู่สีเนี้ย Moss Green อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเขาก็ใช้เหมือนมันล้อกันอะจากอันนั้นที่มี Truffle แล้วอันนี้ก็เป็น White Truffle แล้วกัน ซึ่งผมว่ามันก็น่ารักดี มันก็เป็นเหมือนชื่อที่แบบมันไม่ใช่ชื่อที่เรารู้สึกว่าเราต้องนึกถึง Travis Scott เสมอไป แต่ color block มันเป๊ะเลยนะ อันนี้น่าสนใจมาอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อันนี้มันเป็น batch แรกๆ batch ที่มันเป็นรุ่นที่เก่ากว่าที่ผ่านมา ถ้าเราเอา Mono ใหม่ล่าสุดเนี่ย มาเทียบ มันจะมีดีไซน์ detail ที่ต่างกันอยู่ครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเป็น Nike Dunk เขาตัดตรงตรงนี้ใช่ปะแต่อันนี้เขาเหมือนแบบขอแก้อีกนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็โรงงานเขาอาจจะใจดีมันเขาแบบเออ you You ผลิตเยอะอะอยากแก้ก็แก้ให้ได้ ถ้าแก้ไม่เยอะนะ ช่วงหลังเนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่ามันจะเป็นคลื่นแบบนี้ ผมว่าน่าจะเป็นทุกสีเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็สวยอีกแบบครับ คือผมว่าพอเขาแก้ให้มันคลื่นเนี่ยเขาไม่ได้แก้แค่ตรงเมื่อกี้นะ เขาแก้ toe box ด้วยเห็นปะ toe box ที่มันเรียวลงมาเป็นโค้งอย่างเงี้ย มันเริ่มจะเป็นตัว U มากขึ้นอย่างเงี้ยแหละ มันก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบสะดุ้งสะดุ้งดีอะว่ามันแบบน่ารักดี สีเข็มนี่เขาก็แก้เห็นไหมครับ สีเข็มจากที่มันแบบถี่ๆแบบเนี้ยติดกันได้เดินได้สองเส้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แหละที่มันห่างกันนิดนึง แต่ว่าก็โอเคโหพอเห็นตัวจริงแล้วชอบว่ะ <laughs> คือผมไม่ได้ชอบไอตัว Travis เลยนะ ผมว่าเป็นสีที่สวยน้อยที่สุดเลยอะแต่พออันเนี้ยโอ้ชอบว่ะ งง งงเลย อันนี้ก็อ่ะเป็นสีตุ่นๆ ข้างล่างก็เป็น Water the Plants เหมือนกัน โอ้ อันนี้ใส่เลยครับ พรุ่งนี้ไปงาน Adidas ว่ะ ยังใส่ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าวันรุ่งขึ้นใส่เลย โอ้ ชอบ ชอบเลย วัสดุใช้ได้เลยครับ วัสดุมาแบบไว้ใจได้ใช้คำนี้ ไอ้ตรงหนังสีขาวเนี่ยครับ ละเอียดดี ไม่ได้เป็นแบบพลาสติกแข็งๆ ยับแล้วไม่สวย ดีครับ ดีเลย โค้ง ผมว่า curve อะไรพวกนี้ก็สวยนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เหมือนกันครับ เหมือนกับไอ้ตัว Mono อ่ะ คือมันไม่ได้ดูเป็นแบบหนังกลับขนาดนั้น มันดูเป็นผ้านิดๆนะ ปักอันเนี้ย ผมว่าพออ่ะผมรู้แล้วทำไมสวย พออันเนี้ยมันจะจืดๆมาก สีขาวดำอย่างเงี้ย แต่พอมีอันเนี้ยโอ้โห น่ารักเลย แล้วก็มีนี้อีก น่ารักอีก เยี่ยม เยี่ยม เปลี่ยนเชือกได้ไหม เปลี่ยนเชือกเป็นสีอะไรดีอะ Travis มันสีอะไรวะ สีดำเหรอ สีแดงเหรอ เออ อันนี้ใส่เลย พรุ่งนี้ใส่ไม่ได้ พรุ่งนี้ไป Adidas แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ใส่เลย อันสุดท้ายครับ อันนี้มันเป็นแบบล็อตเก่าอ่ะ มันเป็นกล่องใหญ่เลยเห็นไหมครับ อ่ะ มันมีคัตเอาต์อย่างงี้ ซึ่งกล่องล็อตแรกๆเนี่ยมันจะมีคัตเอาต์อย่างงี้ครับ แต่ว่าไม่ได้สูงขนาดนี้ ที่มันต้องสูงใหญ่ขนาดเนี้ย เพราะว่าเยี่ยมปะ และ insole เนี้ยก็คือหนาพอๆกันกับอันเมื่อกี้เลยครับ Water the Plant คือผมว่าอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้นะ detail ตรงไหนที่เขาใส่ได้เขาใส่ เขาค่อยๆทำอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ต้องข้างนอกต้องหวือหวาขนาดนั้น detail มันซ่อนอยู่ข้างในค่อนข้างโอเค แล้วก็ที่เขาทำได้ดีคือวัสดุเขาทำมาดีครับ เห็นปะตรงนี้มีลายอย่างนี้ด้วยอ่ะ ซึ่งมันจะตรงกับลายที่อยู่ใต้พื้นข้างล่างครับ เยี่ยมให้ดูข้างในครับ เหมือนเดิม อันนี้คือสีสีหนึ่งที่มีชื่อว่า Cloud ครับ มันคือสีอะไรอ่ะ UNC ถูกปะขาวฟ้าสีไมเคิลจอแดน ผมว่าสีอันนี้มันจะสดกว่าประมาณนึงเลย น่ารักครับ ไม่คิดว่าตัวจริงจะน่ารักขนาดนี้นะ เพราะว่าดูในรูปเนี่ยมันจะอ่อนๆหน่อย พอดูของจริงสีค่อนข้างสด สดแบบเป็นน้ำหนักที่ใกล้กัน ใกล้กับสีเหลืองมากกว่า เนี่ยครับ รวมๆก็เดิมๆครับ อ๋อ นี่มันเป็นล็อตใหม่แล้ว มันถึงได้เป็นคลื่นอย่างนี้ ใช่ปะ Water the Plant มันแบบมันเหมือนจะเป็นหนังกลับ แต่ว่ามันนุ่มดีนะ ดูแบบให้ตัวได้ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้บอบบางเท่ากับหนังกลับรุ่นอื่นๆนะ ไม่ได้ใส่ insole มาให้ครับ ผมว่าอันนี้คือเขาพยายามที่จะ present ไอ้ลายปริ้นข้างในนี้มั้ง เขาถึงได้แยก insole ออกมา จากอันนี้ แต่ก็แค่กล่องแบบนี้มันก็ชื่นใจแล้วอะนึกออกปะดูดิ นอกจากจะต้องทำชั้นเพิ่มยังต้องปริ้นลงไปอีกอะคืออย่างหนึ่งที่ผมว่าเขาทำได้ดีคือ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสีอะไรอะสีเหลืองที่เป็นป้ายเขาอะมันมักจะพอดีกับสีนั้นหมดเลยนะแม้กระทั่งไอ้ตัวเนี้ยเปาเนี่ยมัมมี่เนี่ยก็สีเหลืองก็ยังโอเค ผมว่าเป็นเพราะอาจจะมีข้างหน้าและข้างหลังรับกันด้วยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าสีเหลืองมันเป็นแบบหนึ่งในดีไซน์ที่มันเข้าไปได้ดี มากๆเลย ถ้าเทียบตัวตัวกับ Nike Dunk เนี่ยครับผมมันไม่มี Nike Dunk รุ่นปกติครับผมมีอยู่ไม่กี่คู่ <laughs> ที่ไปหา อันนี้เนี่ยครับ Dunk Bacon เนี่ยถือเป็นหนึ่งใน Nike Dunk ที่พรีเมียมแล้วนะนามสกุลบนกล่องมันเนี่ยที่เขียนว่า PRM ก็คือพรีเมียมนั่นแหละ ผมว่าจริงๆแล้วถ้ามองอย่างเงี้ยมันคือการซื้อของคนละอย่างกันเลยนะ มันไม่เหมือนแบบซื้อของที่ชนกันนะ อันนี้คือ bootleg อะคือต่อให้เราจะซื้อ Nike Dunk ราคาขนาดไหนเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ของ Nike มีความเป็น Nike อยู่ในนั้น แต่ว่าอันนี้มันคืออีกแบบหนึ่งแหละสำหรับผมผมคิดว่ามันคือคนละ category กันเลยอะนี่คือ Water The Plant ครับ ใครหาอยู่ก็ประมาณนี้ ผมว่าตรงไซส์นะ ไม่ต้องขยับเป็นไซส์เดียวกับ Nike Dunk เลยครับ แอบลองนิดนึงแล้ว แล้วก็บางสีมันหมดแล้วครับ แต่ว่าสีใหม่ๆจะมาอย่างสีที่ชื่อว่า Thunder เนี่ยที่เป็นสีของ Travis Scott Fragment เนี่ยอันนั้นก็จะมาด้วย แต่ก็ใครรออยู่รอได้เลยครับ เดี๋ยวปิดท้ายมี outfit ให้ดูเล็กน้อยว่ามันแต่งตัวยังไง ผมจะพยายามแต่งตัวให้มันไม่หลุดจากสิ่งที่ผมชอบ <laughs> ไม่ให้มันพุ่งจนเกินไป แล้วก็ด้วยความที่รองเท้ามันน่ารักอ่ะก็จะแต่งตัวให้มันดูน่ารักหน่อยแล้วกัน ไปแล้วครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อน รอว่าวิดีโอหน้ามีอะไร สวัสดีครับ